สนับสนุนโดย a m b e r สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Taotran Esports กันอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ eSport Update รายการจะอัปเดตข่าวสารในวงการ eSport ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ก่อนใคร แต่ก่อนที่จะไปดูข่าวที่น่าสนใจ ก็อย่าลืมกด Subscribe ใส่กระดิ่งแจ้งเตือนให้ Taotran Esports ด้วยนะครับ ช็อก eArena ตัด Kaito ผู้เล่น jungle ดังแบบสายฟ้าแลบ หลังเจอปมปัญหาดราม่าส่วนตัวนอกสนาม ขณะที่แสนเซิร์ฟสตรีมเมอร์ดัง ออกมาแฉกลางไลฟ์ฉะ Kaito แรงด้านความเคลื่อนไหว ROV Pro League 2023 Summer หลายๆ ทีมเริ่มเปิด line-up อย่างเป็นทางการ KOG ทำเซอร์ไพรส์ดึงอดีตซุปตาบาซ่าคืนลีกสูงสุด ด้านเบคอนไทม์และ Talon ก็พลิกโฉมใหม่รับปี 2023 ก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนเกม ROV และแฟนคลับทีม eArena ช็อกไปตามๆกัน เมื่อล่าสุดในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ ทีมเจ้าของฉายากระต่ายข้างอย่างสโมสร eArena ก็ได้ประกาศแยกทางกับ Kaito ยอด jungle star ดังของทีมแบบสายฟ้าแลบซะงั้น แน่นอนครับว่าการแยกทางในครั้งนี้ มันก็สร้างความประหลาดใจให้แฟน ROV หมู่มากกันเลยทีเดียว เพราะศึก ROV Pro League ซีซั่นใหม่ ROV Pro League 2023 summer กำลังจะเริ่มระเบิดศึกในอีกไม่ถึง 2 สัปดาห์แล้ว farewell Kaito เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากของอาริและทีมงาน แต่ทางอาริมีความเสียใจที่จะแจ้งทุกคนให้ทราบว่าน้องเก่ง Kaito จะไม่อยู่ในอ้อมกอดของเรานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสำหรับการแยกทางในครั้งนี้ครับก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอาจจบกันแบบไม่ happy ending นัก เพราะถ้าเราสังเกตข้อความแคปชั่นที่ Kaito แชร์โพสต์ farewell ตัวเอง ข้อความคำว่าลาขาด ดูๆแล้วเนี่ยมันอาจผิดวิสัยการจากลาด้วยดีไปสักนิด ซึ่งไม่เท่านั้นครับจากการแยกทางแบบสายฟ้าแลบระหว่าง Kaito กับ eArena มันก็ทำให้เกิดคำถามมากมายตามมาจากแฟนเกม ROV บ้างเนี่ยก็อยากรู้ว่า Kaito จะย้ายไปไหน สาเหตุที่ย้ายคืออะไร โดยแฟนเกมหลายๆคนเนี่ยพวกเขาก็เดาเหตุผลไปต่างๆ นานาครับ บางก็ว่า Kaito เนี่ยไม่อยากตกเป็นตัวสำรองของหมูพี jungle ดีกรีแชมป์โลกที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ จึงตัดสินใจย้ายออกไป หรืออีกหนึ่งเหตุผลที่แฟนเกมเดากัน ก็คิดว่า Kaito เนี่ยจะกลับไปโลดแล่นในวงการมวย ซึ่งอนาคตของ Kaito จะกลับมาโลดแล่นในวงการมวยจริง ๆ หรือไม่ ในส่วนนี้ครับ Taotran Esports เนี่ยเราก็ไม่สามารถยืนยันได้ แต่ถ้าเพื่อนๆถามเราว่า Kaito มีโอกาสย้ายไปทีมอื่นในช่วงเปิดฤดูกาล ROV Pro League 2023 summer หรือไม่ ตามข้อมูลที่ Taotran Esports ได้รับมาครับ เราอาจพูดได้ว่าในตอนนี้แทบไม่มีโอกาสเลย หรือมีโอกาสน้อยมากๆ ที่พวกเราจะได้เห็นชื่อของ Kaito โลดแล่นบน ROV Pro League ช่วงต้นฤดูกาลเพราะดูเหมือนว่ากำหนดการที่ฝ่ายแข่งขันกำหนด deadline ที่ทุกทีมต้องส่งรายชื่อ ก็คือวันศุกร์ที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาทำให้อย่างเร็วที่สุดที่เรามีสิทธิ์เห็น Kaito กลับมาโลดแล่นบน Pro League อีกครั้ง คงเป็นช่วง mid-season transfer มากกว่า และสำหรับอีกหนึ่งคำถามคาใจที่แฟน ROV มากมายครับต่างสงสัยว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายครับเลือกแยกทางกันแบบสายฟ้าแลบแน่นอนครับว่าอย่างที่เราทราบกันทาง eArena ไม่มีการออกมาประกาศเหตุผลเบื้องลึกออกมาอย่างแน่ชัด แต่แตกต่างกับฟากฝั่ง community เกม ROV ก็มีดราม่าของ Kaito ครั้งใหญ่ที่กลุ่มคนมากมายครับได้ออกมารวมตัวกันแฉว่าเบื้องหลังการแยกทางกับ eArena ในครั้งนี้ สาเหตุหลักๆที่ Kaito ถูกปล่อยตัวออกมาเนี่ยเกิดจากปัญหาส่วนตัวต่างๆของ Kaito อย่างเช่นปัญหาหนี้สิน ปัญหาการยืมเงินจากบุคคลอื่น ซึ่งปัญหาพวกนี้ครับความจริงเบื้องลึกทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวว่า Kaito ครับจะออกมาชี้แจงความจริงว่าจะเป็นไปตามที่เขาถูกกล่าวอ้างหรือไม่ และไทม์ไลน์ต่อมาของดราม่าเรื่องนี้ครับก็ดูจะร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆเมื่ออยู่ๆครับแสนเซิร์ฟสตรีมเมอร์ดังที่อยู่สังกัด eArena สังกัดเดียวกับ Kaito แสนเซิร์ฟครับก็ออกมาแฉเบื้องลึกเบื้องหลังโชว์ข้อความแชททุกๆอย่างผ่านไลฟ์สตรีมโดยสาเหตุที่แสนเซิร์ฟตัดสินใจออกมาแฉ Kaito ทั้งๆที่พวกเขาทั้งคู่เนี่ยดูเหมือนจะเคลียร์ปัญหาทุกๆอย่างต่อหน้าผู้ใหญ่ในสโมสรแล้ว หลักๆเลยครับคือแสนเซิร์ฟเนี่ยไม่พอใจคอมเมนต์หนึ่งที่มาจากคนรู้จักหรือคนสนิทจากฟากฝั่ง Kaito ซึ่งใจความสำคัญที่แสนเซิร์ฟออกมาไลฟ์แฉในครั้งนี้ ก็อาจจะเป็นการชี้ชัดไกลๆว่าปัญหาส่วนตัวของ Kaito ที่ร่ำลือก่อนหน้านี้เนี่ยมีมูลความจริงไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว เพราะแสนเซิร์ฟครับมีการพูดถึงปัญหาหนี้สินเงินที่ค้างอยู่ตลอดทั้งไลฟ์และไม่เท่านั้นครับในหน้าจอบนไลฟ์สตรีมของแสนเซิร์ฟก็ปรากฏข้อความแชทสำคัญสำคัญอยู่หลายอัน โดยหนึ่งในนั้นครับก็มีข้อความแชทของ Kaito ที่ Kaito ทักแชทมาขอร้องว่าอย่าทะเลาะกันออกไลฟ์สตรีมเลย
เฮียเขาเปิดกันยับเลยว่ะ เดี๋ยวกูจะเปิดอีนี่อยู่กูเปิดจริง กูเปิดจริง ปากดีด้วย ในกลุ่มกูเปิดให้ ใครอยู่ในกลุ่ม DNA กูเปิดให้ด้วยอีนี่ เจอหน่อยปากดีเนี่ย กูเปิดจริงปากดีๆเนี่ย กูจัดให้ กูจะส่งแชทน้องมึงให้นะ กูเปิดตรงนี้เลย ถือว่ามึงคุมแฟนคลับมึงไม่ได้นะ Kaito มึงไม่ต้องถึงว่ากูต้องโพสต์หรอกถ้ากูโพสต์จริงกูโพสต์ในเพจ กูแค่ลง story มึงยังดิ้นขนาดนี้กูเปิดให้นะ Kaito ถ้ามึงดูอยู่ถือว่าไม่คุ้มไม่คุ้มฝั่งมึงนะ กูจบให้แล้วอันนี้กูเห็นมึงคอมเมนต์เขาจะแซะอะไรก็เรื่องแฟนคลับมึงก็ต้องคุมให้ได้ ไหนลบเถอะพี่แสนกูแค่ลง story ในเฟซกูนะ ใครอยาก cap ลงกลุ่มก็ลงกลุ่ม ถ้าเป็นคนที่โดนยืมโพสต์นี้ไปไม่ไปยุ่งหรอก คุณไม่ได้มึงก็ต้องคิดในส่วนที่ มึงไม่ได้เขาไม่ได้ยืมมึงไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนเขาอุตส่าห์กูปิดเงียบแบบปิดเงียบแบบปิดเงียบสัสๆเลยนะ ปิดเงียบเลยปิดเงียบเรื่องนี้กูปิดกูเห็นแฟนคลับคนนี้กูขึ้นแล้วแฟนใครโตไม่นะอันนี้ผมถือว่าดีอยู่แต่ว่า เป็นคนที่ยืมโพสต์นี้แล้วไปยุ่งแต่ไม่ว่าถ้าเป็นคนที่โดนยืมโพสต์นี้ โพสต์นี่ไม่ไปยุ่งหรอกแต่คน มัน แต่นี่มันคนที่ไม่ชอบกันโพสต์ ไปเกี่ยวมึงไม่ได้ยืมเงินมึงไปเกี่ยวอย่าไปเดือดร้อนแทนเขาดิ กูติดใจผู้หญิงคนนี้เฉยน้อง Kaito กูก็รักมึงเหมือนกันกูติดใจผู้หญิงคนนี้เหมือนกันอย่าเก่งมาก มึงคุมแฟนคลับมึงด้วยถ้ามึงดูกูอยู่เก่ง คุมแฟนคลับตัวเองหน่อย มนที่สาธารณะน่ะ ผู้ใหญ่เขาก็ดูมึงก็คุมหน่อยดิ มันไม่ถูกต้อง แฟนคลับมึงก็มี
สำหรับดราม่าเรื่องนี้ครับจะดำเนินต่อไปอย่างไร Kaito จะออกมาพูดถึงหรือชี้แจงประเด็นต่างๆเพิ่มเติมหรือไม่ถ้ามีความเคลื่อนไหวออกมาครับ Taotran Esports เราจะรีบนำมารายงานให้เพื่อนๆได้ทราบโดยเร็วที่สุดอย่างไรก็ตามครับหลังจาก eArena แยกทางกับ Kaito ล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาพวกเขาก็ประกาศ line up อย่างเป็นทางการออกมาแล้ว eArena ยุคใหม่ครับพวกเขาจะมีหมูพีเข้ามาเป็นจอมทัพในตำแหน่ง jungle ตามมาด้วยดิกกี้ตำแหน่ง carry เต่าแซดกัปตันทีมคนใหม่ในตำแหน่ง support กาเบรียลตำแหน่ง mid lane น้ำซีเอสตำแหน่ง carry บาสคุงตำแหน่ง offlane ส่วนโค้ชเป็นเจจักแล้วดูข่าวดราม่าจบไปแล้วครับทีนี้พาไปดูความเคลื่อนไหวของศึก ROV Pro League 2023 summer กันต่อล่าสุดก็ยืนยันแล้วครับว่า ROV Pro League 2023 summer จะมี 9 ทีมร่วมชิงชัยกันเหมือนเดิมซึ่งก็ตรงตามข่าวลือที่เจ้าฐาน eSport รายงานว่า EVOS Esports ครับจัดการทำเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วยการจับมือกับ partner ใหม่ thai fight และสมาคม eSport จังหวัดปทุมธานีลุยทำทีมลุย Pro League ต่อในชื่อ EVOS Thai Fight ปทุมซึ่งณเวลาบันทึกคลิปวิดีโอ line up ของทีม EVOS ยังไม่มีการยืนยันออกมาอย่างแน่ชัดแต่ Taotran Esports เราก็คาดการณ์ว่าก็คงไม่หนีจากรูปภาพที่คุณพันทินนายกสมาคมอีสปอร์ตปทุมธานีได้ปล่อยออกมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วคาดการณ์ line up ของทีม EVOS Thai Fight ปทุมพวกเขาจะอุดมไปด้วยดาวรุ่งอนาคตไกลนำทัพไปโดยลิตเติ้ลบอยแฮปปี้บีบีลัสเซลเจไดนีแกนพีเจมีไม้และโค้ชเป็นโกรุ ไปดูทีมต่อไปครับ KOG King of Gamer Club ที่ในช่วงที่ผ่านมาครับ ความเคลื่อนไหวของพวกเขาอาจจะเป็นที่พูดถึงไม่มากเท่ากับทีมอื่นๆ โดยล่าสุดครับ KOG พวกเขาก็ทำเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ด้วยการเปิดตัวอดีต pro player ยุคบุกเบิกอย่างสกายตำแหน่ง carry กลับมาโลดแล่นบนลีกสูงสุดอีกครั้ง ซึ่งดีกรีของเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลย เขาเคยคว้าแชมป์ Pro League หนึ่งสมัยกับบาซ่าเกมมิ่งใน ROV Pro League ซีซั่นที่ 2 ซึ่งดีลผู้เล่นหนึ่งของ KOG ครับก็เป็นไปตามข่าวลือที่สถาน eSport ได้รายงานไว้ก่อนหน้านี้ KOG ครับจะได้จัดเบสหรือชื่อเก่าคริสตัลอดีต carry ของ Go City เข้ามาเสริมทัพอีกรายทำให้ line-up เต็มๆของ KOG ใน ROV Pro League 2023 summer อย่างเป็นทางการ พวกเขาครับก็จะมีมิสเตอร์ซัน ไปเปอร์ ซินเดอเรลล่า ปุปุ สกาย และจัดเบส และปรับมายองเนสจักรพัฒน์กันลงไปเล่นในทีม KOG Junior ไปดูอีกหนึ่งทีมครับที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วเช่นกัน BE Sport Go City แน่นอนครับว่าไม่พลิกโผอะไร พวกเขาจะยังมีป๊อกป๊อกยอด jungle ดาวรุ่งนำทัพ ตามด้วยอาคาเป้ เฟกเพซงจินวู เกซิล่า ชาร์ก บีบอส ส่วนโค้ชเป็นมูเนส ด้านความเคลื่อนไหวของทีมยักษ์ใหญ่จากแดนน้ำหอมเปเชอีสปอร์ตหลังจากที่พวกเขาเนี่ยอยู่ใน phase ปล่อยตัวผู้เล่น ล่าสุดครับ พวกเขาก็ได้เลิกเปิดตัวผู้เล่นใหม่อย่างเป็นทางการออกมาแล้ว แน่นอนก็เป็นไปตามข่าวที่สถานอีสปอร์ตรายงานเหมือนกันเปเชครับประกาศดึงนอนนัน mid lane ตัวเก๋ากลับมาหวดร่วมงานกันอีกครั้ง ขณะที่อีก 2 คนครับก็ไม่พลิกโผดึง carry คนใหม่เข้ามาพร้อมกันทีเดียว 2 คน carry ใหม่คนแรกครับเป็นตีน้อย อดีตผู้เล่น EVOS ขณะที่อีกหนึ่งคนครับก็คือเบอร์รี่ ดาวรุ่งที่เปเชดึงมาจากทีมเบคอนดีม ซึ่งตำแหน่งโค้ชของพวกเขาครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหน จะดันโค้ชจินวู ยอดโค้ชจากทีมเซอร์เซียเข้ามาคุมบังเหียนต่อจากโค้ชป้อมมิดกัน โดยขณะบันทึกคลิปครับ line-up ของเปเชเนี่ยยังไม่มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดการเบื้องต้นครับไม่น่าจะพลิกอะไรจากนี้ พวกเขาจะยังมีเฟิร์สวันนำทัพตามด้วยอิสเรนดิวเอ็นแอดเอิร์ธนอนนัน ตีน้อย เบอร์รี่ โค้ชเป็นจินบู ขณะที่ฟากฝั่งบารินเซเซฟอีสปอร์ตทีมไอ้ขังคาวครับไม่พลิกโผอะไรเช่นกัน พวกเขาก็เปิดตัว carry ดาวรุ่งคนใหม่อย่างดีบูม ที่จะเข้ามาเสียบแทนปีชู ที่ถูกยอกไปได้ตำแหน่ง support ในซีซั่นใหม่ แน่นอนครับว่าสำหรับทีมอื่นๆ เราก็เชื่อว่าฝ่ายการแข่งขันอย่างการีน่าเนี่ยเตรียมจะประกาศออกมาเร็วๆนี้ เราย้ำกันอีกครั้งครับ ROV Pro League 2023 summer มีคิวระเบิดศึกในวันเสาร์ที่ 28 มกราคม ซึ่งเราแว่วๆมาว่าวันแรกของการแข่งขัน จะมีบิ๊กแมตช์มาให้แฟนๆ ROV ชาวไทยได้รับชมอย่างแน่นอน และดูข่าวดราม่าและการเสริมทัพผู้เล่นจบไปแล้ว ทีนี้ครับเราพาไปดูกับอีก 2 ควันหลงจาก 2 ทีมใหญ่ในวงการ ROV บ้านเราอย่างทีมทารอนและเบคอนไทม์กันต่อ ไปเริ่มที่ฟากฝั่ง Talon Esports กันก่อนครับ โดยถึงแม้ว่าณเวลาบันทึกคลิป พวกเขาจะยังคงไม่เปิด line-up สำหรับลุย ROV Pro League 2023 summer อย่างเป็นทางการออกมา แต่ก็มีความเคลื่อนไหวหนึ่งอย่างครับที่ค่อนข้างแน่นอนแล้ว เมื่อ Taotran Esports ได้รับการยืนยันออกมาว่าในซีซั่นหน้าสโมสร Talon Esports ได้ตัดสินใจทำการ rebranding สโมสรใหม่ โดยทั้งชื่อและโลโก้สโมสร พวกเขาจะเปลี่ยนมาใช้ชื่อ Talon ซึ่งจะตัดคำว่า eSport ทิ้งออกไป และสำหรับทีม ROV ของพวกเขาที่ในการแข่งขัน ROV ขวบปีที่แล้ว สโมสร Talon ครับ พวกเขาได้ร้านไก่ทอดชื่อดังเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หลัก แต่ล่าสุดใน ROV Pro League 2023 summer ก็ยืนยันออกมาแล้วเช่นกันครับว่าในซีซั่นใหม่ที่จะถึงนี้ ทีม Talon ROV พวกเขาจะลงแข่งในนาม Talon ไม่มีสปอนเซอร์นำหน้าเหมือนปี 2021 และปี 2022 อย่างไรก็ตามครับ ความเคลื่อนไหวอื่นๆเรื่อง line-up ล่าสุดบน Facebook Fanpage อย่างเป็นทางการ พวกเขาก็ออกมายืนยันแล้วครับ ว่าจะประกาศ line-up เต็มๆในวันนี้ 17 มกราคม เวลา 1 ทุ่มตรงข้ามไปดูความเคลื่อนไหวของทีมต่อไปครับกับทีมเบคอนไทม์ความเคลื่อนไหวล่าสุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาของพวกเขาเบคอนไทม์ครับก็รับปีใหม่เริ่มต้นปี 2023 ด้วยการออกมาประกาศปรับโฉมโลโก้ใหม่ที่ในครั้งนี้ครับพวกเขามาในสีสันสดใสพูดได้ว่าชมพูแสบตากันเลยทีเดียว และไม่เท่านั้นครับวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมามันก็คือวันครบรอบก่อตั้งสโมสรครบ 6 ปีของพวกเขาเบคอนไทม์ครับก็เลยออกมาประกาศเฉลิมฉลองวันครบรอบ 6 ปี ด้วยการเตรียมจัดอีเวนต์พิเศษ ที่พร้อมเปิดโอกาสให้เหล่าแฟนคลับของทีมร่วมฉลองไปด้วยกันสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจครับก็สามารถไปติดตามรายละเอียดอีเวนต์ฉลองครบรอบ 6 ปี ได้ที่ Facebook Fanpage Bacon Time เลยนะครับ และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับ Taotran Esports เราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับดราม่าของ Kaito และการออกมาแฉของแสนเซิร์ฟคิดเห็นอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ